ถอยชุดนี้มานะคะเพื่อนๆ หมุนได้มีทั้งหมดเจ็ดช่องใหญ่มากยี่สิบสามนิ้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำข้าวคลุกปีฉลอง นี่มีช้อนแถมให้ด้วยเปิดฝามา ตึ้งๆ เป็นเมลามีนนะ เข้าไมโครเวฟได้นะจ๊ะเพื่อนๆ ฉลองถาดใหม่ของเรานะคะที่วางกับข้าวเราเจ็ดช่อง เราต้องทำข้าวคลุกปิโชคดีมีลูกน้องทำข้าวเก่ง นี่ให้ดูให้ดูมีไข่รอหั่น นี่ปลาชู นี่หมูหวานเหมือนเลยเหมือนร้านขายเลย นี่ซุปอะไรจ๊ะ ซุปอะไร
น่องไก่ค่ะพี่
ซุปน่องไก่จ้า นี่หั่นมะม่วงแล้วอ๋อนี่ต้องยกความดีให้กับน้องต่อยกับน้องโบเนี่ย รอกินอยู่นี่หั่นอะไรจ้าหั่นกระเทียม
กระเทียมค่ะเครื่องเคียง
รอรอ รอเครื่องขีดแล้วเสร็จแล้วจะมาให้ดูนะจ๊ะทุก เสร็จแล้วให้ดูโหหมุนหมุนหน่อยหมุนหน่อย ว้าวแต่ลืมไปว่ะเราก็มีจะมีที่หมุนของเราเองแล้วนี่หว่าลืม เดินมากสุดยอดน่ากินไหมน่ากินไหมแต่หันมามองหน่อยสิหันมามองหน่อยซิว้าวว้าวมีหมูหวานมีครบหมดเลย มีผักด้วยอ้าวทำไมช่องไม่พอแล้วนึกว่าช่องจะเหลือน่ากินน่ากิน